หวัดดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาปลูกมะเขือเทศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นมะเขือเทศกันเนาะ นี่ก็เป็นต้นมะเขือเทศจ้า เอาหน่วยมันมาแต่บ้าน ทีนี้กินบ่ทัน หน่วยมันสุกแฮงอะนะ ก็เลยเอามาบีบไว้นี่ เอามาบีบไว้ขึ้นเต็มอยู่พุ้นนะ มื้อนี้ก็เลยสิมาแยกออกจ้ะ เทิงๆ นี่ พอแยกแล้วนี่จ้ะ ต้นใหญ่ๆ นี่ แยกออกไว้ถ้ากิน ตรงนี้ก็เป็นสวน เป็นมุมสวนครัว มีอะไรบ้าง มีมะกรูด มีตำลึง มีชะอม เนี่ยจ้ะ ตำลึงนี่ก็ได้กินทุกอาทิตย์เลยเด้อจ้ะ กินทุกอาทิตย์ ต้มมาม่า เจียวไข่ ต้มจืด วนไปจ้ะ อันนี้ก็หลายยอดแล้ว อาทิตย์นี้เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังจ้ะ ตรงนี้เนาะ เห็นแคบๆ หน่อยๆ นี่มีหลายเลยเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิมี นี่มีต้นมัลเบอร์รี่ ปลูกไว้แล้ว จักสิเป็นหน่วยบ่จ้ะ อันนี้ก็บ่ได้ปลูกเด้นี่จ้ะ อันนี้ก็ขึ้นเอง ตำลึงริมรั้วนี่จ้ะ โอ้ย ยอดสวยมากเลย ตำลึงริมรั้วนี่หลายยอดอยู่จ้ะ พอต้มจืดอยู่เด้นี่ ต้มจืด ทอดไข่ เจียวไข่จั่งซี้ ใส่ยอดชะอม ยอดชะอมก็มีพอได้เก็บอยู่ ใบมะกรูดเนี่ยจ้ะ ต้นมะกรูดสูงเลย อันนี้คือมุมหน้าบ้านจ้ะ เดี๋ยวสิมีผักสวนครัวปลูกเพิ่มเนาะ ให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เรามาปลูกต้นมะเขือเทศกันก่อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยจ้ะ และนี่ก็สิผสม ใส่ถุงมือก่อน จ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยจ้ะ ผสมดินก่อนเนาะ และนี่ก็สิมีดิน มีปุ๋ย ปุ๋ยคอกจ้ะ แล้วก็มีปุ๋ยมะพร้าว ต่อไปแล้วจ้ะ อันนี้ครกเอามาหยัง มีเปลือกไข่จ้ะ เปลือกไข่มีแคลเซียมหลาย เอามาตำ ตำแล้วก็เอาผสม เอาไว้เป็นปุ๋ยนะจ๊ะ มื้อนี้เฮ็ดไข่พะโล้ ตำให้ละเอียดจ้ะ จ้ะ ใส่แล้วก็คลุก กระถางจ้ะ กระถางนี่ก็ที่เพิ่นให้มา นี่นะคะ ได้มาแล้วสี่ต้น เดี๋ยวมื้อนี้เราสิปลูกสี่ต้น มะเขือเทศจ้ะ เอาไว้แต่พอได้กินเนาะ เดี๋ยวก็รดน้ำจ้ะ รดน้ำเสร็จแล้วจ้ะ เราก็มาถอนเนาะ ต้นอ่อน เอาไม้เนาะจ้ะ เราอยากได้ดินมาหลายๆ อะนะ หนึ่งต้น ก่อนที่เราจะรดน้ำเนาะจ้ะ เราก็มา นี่ ผักชีลาว เอามาโรยรอบๆ เราก็สิได้กินทั้งมะเขือเทศทั้งผักชีจ้ะ เมล็ดผักชีลาว โรยถี่ๆ ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ถอนได้กิน ค่อยๆ ถอน ต้นใหญ่ก่อนก็ถอนก่อน กินก่อน แล้วเราก็โรยแกลบเพื่อเก็บความชื้น โรยแกลบบางๆ จ้ะ แล้วก็รดน้ำอีกรอบ สวนครัว แค่นี้จ้า เสร็จเรียบร้อย นี่เรียบร้อย ต้นมะเขือเทศ กับผักชีลาว ยังเหลืออีกตั้งหลายพุ้นน่ะ เบี้ยมันน่ะ ไผอยากได้กะมาเอาเด้อจ้า ไปปลูกซอยกัน มะเขือเครือแหม บ้านดำเอิ้นนะ มะเขือเครือใส่ส้มตำนะ หน่วยอันน้อยๆ สีแดงๆ นะ นี่ มุมนี้ก็เป็น นี่จ้ะ เสร็จแล้ว มีต้นกะเพราด้วยจ้ะนี่ ต้นกะเพรานี่สองต้น กะเพรา นี่ อันนี้ต้นมะยงชิดนี่จ้ะ ต้นมะยงชิดเนี่ย กินแล้วเอาเม็ดมันมาวางไว้นี่ เกิด เดี๋ยวดำก็สิชำไว้ ถ้าไปปลูกอยู่บ้านจ้ะ ข้างในพุ้นก็มีต้นโหระพา อุ้ย หลายอยู่เด้นี่ โหระพา กะเพราจ้ะ ครบทุกอัน โอเค มื้อนี้กะเอาไว้แค่นี้เนาะจ้า